ครูสามแผ่นติดให้เขาสามแผ่นแล้วนั่งคุยกับเขาสามชั่วโมง
ติดสามแผ่นที่ข้างหลังอะนะ
ที่ข้างหลังคือกระดูกทับเส้นเขามีสามเส้นกระดูกทับเส้นสามเส้นเลยเขาจะผ่าทั้งสามเส้น
อ๋อ ครับ
แต่เขาไม่ได้ผ่าเขาติดเส้นที่หนึ่งเส้นที่สองเส้นสามก็ติดเรียงอย่างนี้เลยอย่างอื่นเขาไม่ติดเขาจะติดตรงนี้แล้วนั่งคุยเขาสามแต่ว่าคนคนนี้นะใส่อุปกรณ์การค้าเท้าเนี่ย
อ๋อ ครับ
เขาเดินไม่ได้เขาติดเตียงด้วย
โอ้
เขาเดินไม่ได้
ครับครับครับ
เรานั่งคุยสนทนากับเขาเรื่องผลิตภัณฑ์ LifeWave สามชั่วโมงหลังจากนั้น ลุกได้
ลุกได้ด้วยโอ้โห
ไปเอาน้ำร้อนมาชงกาแฟให้ทานด้วย
โอ้ ขนลุกเลยเนี่ยฟังแล้วโอ้โห
ชื่ออาจารย์สุวิทย์นะคะ
นี่นี่คือเคส มีตัวตนนะ
มี
อืมอืม
มีมีมีลายด้วยแล้วเมื่อวานซืนเนี่ยกลับมา
วันนี้มาไหมคะ
โอ้โห
จากนั้นมาซื้อขอซื้อดิฉันก็สั่งซื้อจาก พอดี upline ที่กรุงเทพน่ะ
แล้วตกลง upline เจอตัวอย่างตอนนี้เจอ
ก็ไป เจอแล้วค่ะก็
ชื่อใครน้องอะไร
upline ตัวจริงแล้วก็คือมาหา บิ๊ก
บิ๊กแจ็คโอ้ผมไปต้อนรับบิ๊กแจ็คให้บิ๊กแจ็คหน่อย
แจ็ค
upline ข้อมูลที่มาครับ
หาจนเจอ
หาจนเจอ
หาจนเจอบิ๊กแจ็คก็สั่งซื้อสินค้าที่บิ๊กแจ็คแล้วก็ส่งมาหนึ่งโกนะหนึ่งโกแล้วก็เอาไปส่งให้เขา
อืมหนึ่งโกหนึ่งโก ครับครับ
แล้วก็วางแผนวางแผนว่าที่เป็น step ของเอ่อ ฝ่ายขายการตลาด
อ๋อครับแล้วกลับกลับมาที่คุณพี่หน่อยคุณพี่ติดตัวเองได้เป็นยังไงบ้างตอนตัวติดตัวเอง
นะ ติดตัวเองตอนนี้เข่านะโอ้โห
เออ ว้าว
ว้า
ไม่ไม่
เจ็ดสิบสองนะครับนี่
เออ
ไม่ไม่ไม่
X สามสิบเก้า
ไม่ต้องปวดเลยไม่ปวด
โอ้โห
ตีเธอไม่ได้ปวด
ติดแผ่นเดียวที่นี่แล้วก็ติดที่เข่าสองแผ่น
ติดแผ่น อ่ะสองแผ่นแต่ตอนหลังมา บางทีก็ สามีติดสองแผ่น
คุณอาจต้องทำวิทยาแล้ว
ติดสองแผ่น
เช็ดเลย
เสียดาย ขอสองแผ่นที่สามีเอามาติดเรากับเราแล้วสามีก็เอาแผ่นใหม่ติดต่ออย่างเงี้ย
โอ้ ออกประหยัดด้วยมีต่อเนื่องด้วยโอ้โห
cycle cycle
cycle
อ่า
นะก็ก็ทำอย่างนี้
แบบจ่ายคอมมิชชั่นเลย cycle เลย
อ่า
แต่แต่เขาไม่ให้ติดซ้ำนะผมไม่รู้อ่ะ
ปรากฏว่า เข้าใจว่าไม่ให้ติด
เสียดาย
แต่เราเสียดาย
มีใครเป็นอย่างนี้บ้างใครติดซ้ำบ้างขอยกมือหน่อย
แต่เพราะว่าเราเสียดายและอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่ได้ออกแดดมันไม่มีเหงื่อ
โอ้ อืม